ฮะ ก็คือบ่โฆษณา เฮ็ดเบิดครึ่งแสน เครื่องเสียงนายอั๋น
ว่าสิโฆษณาอยู่
ฮะ
ว่าสิโฆษณาอยู่
ผู้ใดมาจ้างเฮ็ด เฮ็ดเบิดเท่าใด ครึ่งแสนบ่ติ ใช่ เข้าไปเบิ่งได้บ่นี่
ได้ เอามาเลย
ฮะ ปาด โอ้ ตู้ใหม่ๆ อยู่ตัวนี้ไหม
เออ
นี่บ่ โอ้ มีฮอตมิกบ่ได้ เฮ็ดว่าหั่นน่ะ
เออ ก็ซื้อมา ทยอยซื้อมาเรื่อยๆ เนาะ
อื้อหือ ออกงานได้เลยได้เนี่ยไหม โอ้ นะ มีฮอตตู้แขวน ตู้แขวนลอกบ่นี่ โอ้ เอาใหม่ๆ อยู่ตัวนี้ไหม
แม่น
พุ้นน่ะ อันนี้อุปกรณ์เครื่องเสียงบ่นี่
แม่นครับ
เทิง
แม่น อุปกรณ์พวกไมค์ลอยพวกหยังนั่นล่ะ
เบิด 50,000 ติ
เออ
ว่า 5-6 หมื่นติ
เออ เฉพาะตู้ทางฝั่งนั่นแหละ 50,000 กว่า
อันนี้ 50,000 กว่า
เออ 52,000 ทั้งเสียงกลางทั้งตู้เบสนะ
เออ แต่ตัวนี้เดบัดนี้
ตัวนี้เบสมันทางพี้ 21 นิ้ว
แสดงว่าเกือบแสนหมดตัวนี้
มันก็หลายอยู่ มันหลายเลย
เงียบไปเรื่อย
เออ <laughs> เดี๋ยวคนมาจ้างกับไผ
โอ้ เล่นว่าวนำตัวนี้ไหม
เออ
โอ้ มี FC ก็ส่งของมาให้นำบ่ หรือว่าสั่ง
ก็มันก็โดนๆ ทีนึงก็มีอยู่ ส่วนมากก็เอามาฝากก็ยังเห็นนะ ขนมขนมเนี่ย
แต่บ่มีส่งของออนไลน์เห็นบ่ โอ้ นี่กระเป๋าออกงาน นี่กระเป๋าออกงาน
ครับผม
โอ้ นี่เสื้อออกงานมา แม่ไปสระมาใส่เลือดบ่นี่ มีแต่เลือดเลยนี่ ไปสระมาใส่นี่ มีแต่ฮอดเลือด
จังโอ้โห
โอ้ มีไวไฟด้วย นอนผู้เดียว
แม่น นอนผู้เดียว อยู่บ้านเจ้าของอยู่ไงก็นี่อยู่บ่
ฮะ
อยู่บ้านนั่นที่ตัวอยู่
ส่ำนี่ละ
ฮะ ส่ำนี่ละ ของส่ำนี่นะ
เออ
โอ้ย
ส่ำนี่ละ
หลังหน่อย
หลังคาหัวเฮือนน่ะ
นี่หาหลังคานั่นก็สิไปหาซื้อตัวนี่
โอ้ อันนี้มันไอ้ระบบมันดักฝุ่นตัวนี้ ดักฝุ่นนี่บ่มีง่ายๆ เด้อนี่ ระบบดักฝุ่นพวกนี้นะ ถ้าฝุ่นมาปุ๊บนี่มันสิมาเกาะตัวนี้ก่อนเลยนี่ มันสิบ่ตกของเฮาเด้ อย่าไปอันนั้นเด้อ อย่าไปรื้อออกเด้
เออ
มันดีเด้อันนี้นะ ผลวิจัยมาจากสหรัฐพุ้นเด้เขาว่าใยแมงมุมนี่คือ
เออ
แม่นดี มันสิดักฝุ่นไว้ เวลาฝุ่นมาปุ๊บมันสิดักไว้ เห็นบ่นี่ อยู่เฮือนบ่เอาออกจักเทื่อเด้
ติ
แม่น เอามาเลี้ยงไว้พุ่น อยู่เฮือน
บ้านอยู่ติดทุ่งกันบ่
แม่น อยู่ทุ่งนา เราอยู่ไฮ่นาคือกันนี่ล่ะ
อ๋อ
อยู่ไฮ่นาไฮ่อันนั้นคือเก่าล่ะ
เออ
แม่นนี่อาวุธ โอ้ อาวุธ
ยังว่างอยู่ มีโอกาสก็สิไปเล่นนำดอก
เออ เข้าไปหากันได้ตั๊ว
แม่น
ไปถามโลดอยู่หั่น
ถามว่างเด้
เอา ร้านศรีบุญเรืองแหละ
อ๋อ ศรีบุญเรือง แบบมาขายติดตรงติดถนนเลยนี่
เออ ติดทางนี่แหละ ถนนนี่แหละ สายนี่แหละ
โอ้ ก็สิเคยผ่านอยู่แต่ว่า
โอ้ ขี่มอไซค์ไปฮอดพุ้นบ่
ฮอด ตะกี้ไปฮอดบ้านหนองตุนไง ไปแล้วนั่ง
บัดปลา
ยาคู่อะ
เออ นั่นละ ใกล้ละ ฮอดแล้วนั่น พระธาตุยาคู โอ้ ไปฮอดพุ้นบ่เลยเนี่ย
ไปเที่ยวเนาะ เอ้า เรามองไปไหว้ มองเข้าไปไหว้พระธาตุยาคู
บ่
เขาก็ไปเล่นเนี่ยนั่นแหละ
มื้อนี้มีคนมาหาจักคนแล้ว
ก็จะมีนี่แหละ ตัวกับบางหันนี่ล่ะนี่
บ่
แม่น
เสาร์อาทิตย์นี่หลายเลยแม่นบ่
บ่หลาย แล้วแต่บางเทื่อ
เพราะว่ามันปิดเทอมบ่ติ
แม่น ช่วงปิดเทอมนี่มันสิคนหลาย คนบ่ค่อยมาปานใด
บ่ โอ้
วานก็มีคนหลั่งมา ว่าก็บ่เห็น
ไปไสซั่น
จัก บ่ฮู้ มานี่ล่ะ
เอาตัวไปไสซั่น
ไปไอ้นั่นเด้ เอฟซีมาชวนไปเที่ยวไปไหว้นั่นเด้
โอ้ นั่นแหละ โอ้ หลวงปู่ศิลาอยู่ไปทางถนนตัดใหม่